มา มานะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ครับก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับท่านที่เดินทางมาที่อำเภอทองผาภูมินะครับถ้าท่านได้เข้ามาถึงอำเภอทองผาภูมินะครับมาที่ตัวตลาดสดทองผาภูมิท่านก็จะสามารถเลือกซื้อสินค้า อ่าที่เป็นของท้องถิ่นนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสดแม่น้ำแควน้อยของเราปลาในกระชังที่เขื่อนนะฮะตลอดจน อ่าปลาส้มนะครับผักสดๆนะครับอ่าแล้วก็มีของฝากจาก อ่าเพื่อนบ้านเราของฝากพม่าที่มีวางขายให้เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับในบริเวณตลาดสดทองผาภูมิแล้วมาถึงตลาดสดทองผาภูมิท่านหิวท่านไม่รู้จะไปกินที่ไหนมาที่ร้านครัวเรือนสวนครับก็อยู่หลังตลาดสดทองผาภูมิติดแม่น้ำแควน้อยบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยที่นี่ของเขาจะเป็นอาหารพื้นถิ่นมีให้ท่านได้เลือกชิมได้นะครับอย่างเช่นอ่า ผักกูดน้ำมันหอยนะครับอ่าปลาสดๆนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ทำอะไรปลาคังนะครับลวกจิ้มฉู่ฉี่ปลาคังต้มยำปลาคังนะครับแล้วก็ยังมีอาหารที่อยากจะแนะนำของร้านครัวเรือนสวนเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ฮังเลมอญนะครับซึ่ง
อืม
อ่าหลายท่านอาจจะกินฮังเลตรงนู้นตรงนี้มาแต่ถ้ามากินฮังเลมอญที่ร้านครัวเรือนสวนแล้วเนี่ยรับรองครับรสชาติไม่เหมือนที่อื่นแล้วจะติดใจต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านแน่นอนครับก็เชิญชวนนะครับร้านอาหารครัวเรือนสวนครับบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยครับ
ค่ะแล้วเบอร์โทรศัพท์ล่ะคะท่าน
ค่ะอีก
อ่าสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับร้าน อาหารก็ อ่าติดต่อจองได้นะครับหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ นะครับก็สามารถติดต่อสอบถาม
อ่าท่านนายกคะมี มี มี อ่า ท่านผู้ชมถามมาว่า เคยมาทาน อ่า ของหวานน่ะค่ะ เป็นไอศกรีมทุเรียนน่ะค่ะ ท่านนายกยังติดใจอ่ยู่รสชาติ
อา อ่าแสดงว่าลูกค้าคืออย่างงี้ของเราเนี่ยเราทำเองไอศกรีมทุเรียนแต่เราทำเฉพาะหน้าที่มีทุเรียนเพราะฉะนั้นถ้าหมดฤดูกาลก็จะไม่มี
<chuckles> อือฮึ อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ร้านอาหารเราก็จะมีอีกอย่างก็คือน้ำพริกกระท้อน ซึ่งท่านอาจจะกินน้ำพริกกะปิมอญน้ำพริกอ่า
อืม
มะเขืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้ามาที่นี่เราจะมีช่วงที่กระท้อนออกเนี่ยเราจะมีน้ำพริกกระท้อนให้ท่านได้ชิมแล้วก็รสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็มาลองชิมกันดูนะครับอ่าที่ครัวเรือนสวนครับ
ค่ะ